ค่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ในเช้าวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ ดีมากๆนะคะ แล้วก็ดีทุกๆวันก็ได้นะคะ แต่วันนี้เป็นวันที่พิเศษหนึ่งก็คือวันที่พระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะคะ เพราะอาทิตย์ที่แล้วพี่กุ้งก็ได้เล่าเรื่องวันอีสเตอร์ไปนะคะ วันที่พระเยซูถูกตรึงนะคะ ถูกจับเนาะน้องๆคะ วันนี้พี่กุ้งก็มีพระคำหนุนใจสั้นๆ ให้กับน้องๆพร้อมกับคลิปวิดีโอนะคะ ก็อยากจะบอกกับเราว่าพระคำสำหรับวันนี้ที่อยากจะบอกกับน้องๆว่า ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในอุโมงค์แล้ว แต่อยู่กับเราเสมอนะคะ ซึ่งคำพูดนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ หก นะคะ พระองค์หาได้ประทับอยู่ที่นี่ ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว ตามซึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้นั้น มาดูที่ซึ่งพระองค์ได้บรรทมอยู่นั้น น้องๆครับ ให้เราเชื่อในข้อนี้ว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากตายไม่ได้อยู่ในอุโมงค์นะคะ แต่อยู่กับเราเสมอนะ ใจความสำคัญนะคะ ที่พี่กุ้งอยากจะบอกกับเราพวกเราว่าพระเยซูเป็นขึ้นมาจาก ความตายแล้ว พระองค์ไม่ได้อยู่ในอุโมงค์แล้ว และพระองค์ก็สถิตอยู่กับเราในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาขอเราแน่ใจอยู่เสมอว่า พระองค์จะอยู่กับเราเสมอไป ไม่ทอดทิ้งเราไปไหนนะคะ เพราะพระคัมภีร์ข้อนี้ทรงเป็นพระสัญญานะว่า พระเจ้าบอกว่าเราอยู่กับเจ้าและจะพิพากษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไป และจะนำเจ้าเพราะเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า จนกว่าเราจะได้กำลัง กำลังจนกว่าเราจะได้ทำสิ่งซึ่งเราพูดกับเจ้าไว้นั้น แล้วนะคะ ซึ่งอยู่ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบห้า นะคะ น้องๆคะก็อยากจะให้น้องอตอบสนองกับพระคำใน วันนี้ที่พี่กุ้งนำมาหนุนใจนะคะว่า สรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงนะคะ ที่บอกกับพวกเราว่าเพราะพระองค์ทรงอยู่นะคะ เพราะพระองค์ทรงอยู่ เราเผชิญพรุ่งนี้ได้นะคะร้องเยอะกว่านี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่กุ้งร้องตามคีย์อะไรก็ไม่ถนัดเดี๋ยวจะเพี้ยนกันนะคะ ก็ขอพระเจ้าเมตตานะคะ ก็เพื่อเป็นการยืนยันถึงความเชื่อว่าพระเยซูสถิตอยู่กับเราเสมอนะคะ และใคร่ครวญถึงถ้อยคำของพระเยซูที่บอกว่าอย่าให้ใจของท่านทั้งหลายสถิตวิตกเลย ท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วยอาเมน ซึ่งอยู่ในยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อหนึ่งนะคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ขอบคุณพระบิดาที่ได้ประทานพระบุตรพระเยซูพระบุตรทรงรักและให้อภัยแก่ลูกทรงไถ่ตัวลูกด้วยสละพระชนอุโมงค์ว่างเปล่าย่อมยืนยันว่าพระองค์ทรงอยู่เพราะพระองค์ทรงอยู่ลูกเผชิญวันนี้พรุ่งนี้ได้เพราะพระองค์ทรงอยู่ความกลัวหายไปเพราะลูกแน่ใจพระองค์ทรงนำหน้าลูกจะชื่นชมในความหวังเพราะลูกแน่ใจพระองค์ทรงอยู่ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะพี่กุ้งก็มีคลิปสั้นๆที่อ่า อัดคลิปไว้ด้วยนะคะอาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยชัดเจนนะคะแต่ว่าก็ขอให้เราที่จะเชื่อวางใจในคลิปแล้วก็มีความมั่นใจในคลิปไม่ใช่เชื่อวางใจคลิปนะคะเชื่อวางใจในอ่าคลิปที่แสดงให้ให้ให้เห็นอ่าที่พี่กุ้งให้พวกเราดูนะคะอ่าไม่ได้อ่า อะไรมากมายนะคะก็เป็นการที่หาคลิปมาเนาะเพราะว่าพี่กุ้งตัวคนเดียวอยากจะแสดงให้พวกเราเป็นทุกๆตัวเลยนะคะแต่ว่าทุกๆการแสดงทุกๆบุคคลเลยแต่ว่าก็ทำไม่ได้นะคะก็ด้วยการพยายามที่จะหาคลิปให้น้องๆนะคะแล้วก็อยากไม่อยากจะเป็นการแชร์ก็อยากจะเป็นเหมือนกับว่าพี่กุ้งตั้งใจทำคลิปนะคะก็วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรนมัสการเสร็จอ่าฟังเสร็จเราไปนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะวันนี้เป็นวันสิ่งที่ดีมากสำหรับ เรามนุษย์มวลชนทุกคนนะคะที่พระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตายขอพระเจ้าอวยพรค่ะพี่กุ้งจะไปบวชแล้วนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
วันที่สาม หลังจากพระเยซูคริสต์ ถูกตรึง และสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน นางมารีมักดาลา ซาโลเม และมารีมารดายากอบ ได้เดินทางไปยังอุโมงค์ฝังศพของพระเยซู
พระองค์ทรงจากพวกเราไปแล้ว แล้วเราจะทำกันยังไงดีเนี่ย พระองค์ทรงไม่มีความผิดเลย ทำไมพวกผู้นำชาวยิวต้องทำแบบนี้กับพระองค์ด้วย มันไม่ยุติธรรมเลย สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด คือเราจะเอาน้ำหอมมาชโลมพระศพพระองค์ที่อุโมงค์ เพื่อเราจะแสดงความเคารพต่อพระองค์ มารีเจ้าเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ทำไม ทำไมก้อนหินถึงเคลื่อนออกจากปากอุโมงค์ ทำไมอุโมงค์ฝังศพจึงเปิดออก ไม่ เป็นไปไม่ได้ มีใครเอาองค์พระผู้เป็นเจ้าไปหรือเปล่า งั้นเรารีบไปบอกพวกสาวกของพระองค์ก่อนดีกว่า มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม ช่วยเปิดประตูที ช่วยเปิดประตูให้พวกฉันหน่อย เปโตรยอนอยู่หรือเปล่า ตื่นกันหรือยังเนี่ย
ใจเย็นๆ มีอะไรเคาะประตูกันเสียงดังกันตั้งแต่เช้าเลย แล้วทำไมพวกเจ้าดูเหนื่อยหอบอย่างนั้นล่ะ
ใช่ พวกเจ้าใจเย็น ๆ มีอะไรก็ค่อย ๆ พูดมา
เขาเอาองค์เป็นเจ้าออกไปจากอุโมงค์แล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน
เปโตรและยอห์นจึงรีบวิ่ง
ยอนแล้วข้าด้วย
ยอห์น ก้มลงมองดูเห็นผ้าป่านวางอยู่ แต่เขาไม่ได้เข้าไปข้างใน ซีโมนเปโตร ตามมาถึงภายหลัง แล้วเข้าไปในอุโมงค์ เห็นผ้าป่านวางอยู่ ส่วนผ้าพันพระเศียรของพระองค์ ไม่ได้วางอยู่กับผ้า แต่พับไว้ต่างหาก แล้วสาวกคนนั้นที่มาถึงก่อน ก็ตามเข้าไปด้วย เขาเห็นและเชื่อ
อืม เรากลับบ้านกันเถอะ
แล้วสาวกทั้งสอง ก็กลับไปยังบ้านของตน แต่ขนาดนั้น เขายังไม่เข้าใจข้อพระคัมภีร์ที่เขียนไว้ว่า พระองค์จะต้องเป็นขึ้นจากตาย ส่วนมารียังยืนร้องไห้อยู่นอกอุโมงค์ ขณะที่ร้องไห้อยู่ นางก้มลงมองเข้าไปในอุโมงค์ และเห็นทูตสวรรค์สององค์สวมเสื้อขาวนั่งอยู่ที่ที่เขาวางพระศพพระเยซู หนึ่ง อยู่ ทูตทั้งสองกับมารี
เขาเอาผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าไป บอกว่าไปที่ไหน
มารีพูดอย่างนั้นแล้ว ก็หันกลับมา และเห็นพระเยซูทรงยืน แต่ไม่ทราบว่าเป็นพระองค์ พระเยซูตรัสถามว่า
หญิงเอ๋ย ร้องไห้ทำไม เจ้าตามหาใคร
มารี เข้าใจว่าพระองค์เป็นคนทำสวน จึงตอบว่า
นายเจ้าข้า ถ้าท่านเอาพระองค์ไป ขอบอกให้ดิฉันรู้เถิด ว่าเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน ดิฉันจะได้รับพระองค์ไป
มารีเอ๋ย
รับโบนี
แปลว่าท่านอาจารย์
อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้ เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปหาพระบิดาของเรา แต่จงไปหาพวกพี่น้องของเรา และบอกเขาว่า เรากำลังจะขึ้นไปหาพระบิดาของเรา และพระบิดาของพวกท่าน ไปหาพระเจ้าของเรา และพระเจ้าของท่าน
ข้าเห็น องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์แล้ว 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 พระเยซูทรงพระชนม์แล้ว
และมารีชาวมักดาลา
ทรงฟื้นพระชนม์แล้ว
ก็เล่าให้พวกสาวกฟังว่า พระองค์ตรัสคำเหล่านั้นกับนาง
พระเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว
จริงหรือมารี เป็นข่าวดีพวกเราเลยนะ ตอนนี้เรากำลังนมัสการพระเจ้ากันอยู่ มานมัสการร่วมเราเถอะ
วันที่สาม หลังจากพระเยซูคริสต์ ถูกตรึง และสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน นางมารีมักดาลา ซาโลเม และมารีมารดายากอบ ได้เดินทางไปยังอุโมงค์ฝังศพของพระเยซู
พระองค์ทรงจากพวกเราไปแล้ว แล้วเราจะทำกันยังไงดีเนี่ย พระองค์ทรงไม่มีความผิดเลย ทำไมพวกผู้นำชาวยิวต้องทำแบบนี้กับพระองค์ด้วย มันไม่ยุติธรรมเลย สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด คือเราจะเอาน้ำหอมมาชโลมพระศพพระองค์ที่อุโมงค์ เพื่อเราจะแสดงความเคารพต่อพระองค์ มารีเจ้าเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ทำไม ทำไมก้อนหินถึงเคลื่อนออกจากปากอุโมงค์ ทำไมอุโมงค์ฝังศพจึงเปิดออก ไม่ เป็นไปไม่ได้ มีใครเอาองค์พระผู้เป็นเจ้าไปหรือเปล่า งั้นเรารีบไปบอกพวกสาวกของพระองค์ก่อนดีกว่า มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม ช่วยเปิดประตูที ช่วยเปิดประตูให้พวกฉันหน่อย เปโตรยอนอยู่หรือเปล่า ตื่นกันหรือยังเนี่ย
ใจเย็นๆ มีอะไรเคาะประตูกันเสียงดังกันตั้งแต่เช้าเลย แล้วทำไมพวกเจ้าดูเหนื่อยหอบอย่างนั้นล่ะ
ใช่ พวกเจ้าใจเย็นๆ มีอะไรก็ค่อยๆพูดมา
เขาเอาองค์เป็นเจ้าออกไปจากอุโมงค์แล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน
เปโตรและยอห์นจึงรีบวิ่ง
ยอนแล้วข้าด้วย
ยอห์น ก้มลงมองดูเห็นผ้าป่านวางอยู่ แต่เขาไม่ได้เข้าไปข้างใน ซีโมนเปโตร ตามมาถึงภายหลัง แล้วเข้าไปในอุโมงค์ เห็นผ้าป่านวางอยู่ ส่วนผ้าพันพระเศียรของพระองค์ ไม่ได้วางอยู่กับผ้า แต่พับไว้ต่างหาก แล้วสาวกคนนั้นที่มาถึงก่อน ก็ตามเขาไปด้วย เขาเห็นและเชื่อ
อืม เรากลับบ้านกันเถอะ
แล้วสาวกทั้งสอง ก็กลับไปยังบ้านของตน แต่ขนาดนั้น เขายังไม่เข้าใจข้อพระคัมภีร์ที่เขียนไว้ว่า พระองค์จะต้องเป็นขึ้นจากตาย ส่วนมารียังยืนร้องไห้อยู่นอกอุโมงค์ ขณะที่ร้องไห้อยู่ นางก้มลงมองเข้าไปในอุโมงค์ และเห็นทูตสวรรค์สององค์สวมเสื้อขาวนั่งอยู่ที่ที่เขาวางพระศพพระเยซู หนึ่ง อยู่เบื้อง ทูตทั้งสองกับมารี
เขาเอาผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าไป บอกไม่ว่าไปที่ไหน
มารีพูดอย่างนั้นแล้วก็หันกลับมา และเห็นพระเยซูทรงยืน แต่ไม่ทราบว่าเป็นพระองค์ พระเยซูตรัสถามว่า
หญิงเอ๋ย ร้องไห้ทำไม เจ้าตามหาใคร
มารี เข้าใจว่าพระองค์เป็นคนทำสวน จึงตอบว่า
นายเจ้าข้า ถ้าท่านเอาพระองค์ไป ขอบอกให้ดิฉันรู้เถิด ว่าเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน ดิฉันจะได้รับพระองค์ไป
มารีเอ๋ย
รับโบนี
แปลว่าท่านอาจารย์
อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้ เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปหาพระบิดาของเรา แต่จงไปหาพวกพี่น้องของเรา และบอกเขาว่าเรากำลังจะขึ้นไปหาพระบิดาของเรา และพระบิดาของพวกท่าน ไปหาพระเจ้าของเรา และพระเจ้าของท่าน
ข้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์แล้ว พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์แล้ว พระเยซูทรงฟื้นแล้ว ทรงฟื้นแล้ว พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์แล้ว พระเยซูทรงพระชนม์แล้ว
และมารีชาวมักดาลา
ทรงฟื้นพระชนม์แล้ว
ก็เล่าให้พวกสาวกฟังว่า พระองค์ตรัสคำเหล่านั้นกับนาง
พระเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว
จริงหรือมารี เป็นข่าวดีพวกเราเลยนะ ตอนนี้เรากำลังนมัสการพระเจ้ากันอยู่ มานมัสการร่วมเราเถอะ
พระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และศีรษะของพระองค์ เมื่อสาวกเห็นพระผู้เป็นเจ้า ก็มีความยินดี
จริงๆด้วย พระเยซูของข้าพระองค์จริงๆด้วย
จงดำรงอยู่กับทั้งหลาย บิดาให้เรามาอะไร เราก็ใช้พวกไปอย่าง
จึง ทรงหายใจเขา และทรงกับว่า
รับพระเถิด ท่านอับบา ได้การ ถ้าไม่ บาป ไม่ได้รับการ
เขาเรียกว่าแฝด เป็นคนหนึ่งในสิบคน อยู่กับ เสด็จ
ก็ไปไหน ได้พบกับพระเยซูได้เห็นองค์พระผู้เป็นแล้ว
ถ้าข้าไม่ตะปูหัตถ์ของ แต่ไม่ได้เอานิ้วของข้าแยงเข้าไปที่รอยตะปูนั้น แต่ไม่ได้เอาข้าแยงเข้าไปที่สีข้างแล้ว ข้าจะเลย
เมื่อผ่านไปแปดวันแล้ว พวกสาวกพระองค์อยู่ด้วยบ้าน และโทมัส กับพวกเขาด้วย ประตูก็ปิดแล้ว พระเยซูเสด็จเข้ามา และทรงยืนอยู่ท่ามกลาง ตรัส
สุขพระองค์อยู่กับท่านไหน เอา แทงที่นี่ และดูที่มือของเรา ยื่นมือของท่านออกมาคลำที่สีข้างของเรา อย่าสงสัยเลย แต่จงเชื่อ
องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์
เพราะท่านเห็นเราท่านจึงเชื่อหรือ คนที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็น
พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว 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 เป็นขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพระเยซูเป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้ว พระเยซูเป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้ว พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้น พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว พระเยซูทรงขึ้นจากตาย ชนะซาตานคอยทำลาย ทรงเป็นผู้มีฤทธิ์และอาณาจักรมาได้ทรงครอบครองอยู่กับผู้บริสุทธิ์ทั้งหลาย
พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนชาวเรา ฝังในอุโมงค์วันที่สามพระองค์ก็ฟื้นขึ้นมา Come back again พระเยซูทรงอยู่กับเราในทุกวันนี้ทรงอยู่ข้างๆตลอดทุกชีวิตขอสรรเสริญพระองค์ตลอดไปและเพลง รอรอถึงหัวใจ
พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว
เป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว
พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว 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 พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว